ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 โรงเรียนบ้านกุจิกตั้งอยู่ที่บ้านกุจิก หมู่ที่ 3 ตำบลนาคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้านคือบ้านกุจิก หมู่ที่ 3 และบ้านกุจิก หมู่ที่ 9 ตำบลนาคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร บริหารงานโดย นายอำนวยมูลดีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุจิก มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน มีนักเรียนทั้งหมด 77 คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาลจำนวน 18 คน และระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 59 คน คำขวัญโรงเรียน เรียนดี มีกิจกรรมเด่น เน้นวินัย ใฝ่คุณธรรมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาประดุจดังอาวุธ สีประจำโรงเรียน ขาวเขียว อัตลักษณ์ ว่ายงามคุณธรรมเด่น การประเมินด้านที่ 1 ความพร้อมและความปลอดภัยของสถานศึกษา ส่วนที่ 1 ด้านความพร้อมของสถานศึกษา ทางโรงเรียนให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและความพร้อมของอาคารสถานที่ ด้วยการตรวจสอบและปรับปรุงห้องเรียน ห้องสมุด ห้องพยาบาล ไปจนถึงสนามกีฬา สนามเด็กเล่น และรั้วโรงเรียนเพื่อให้มีความพร้อมต่อการเปิดภาคเรียน มีการปรับปรุงระบบไฟฟ้าและประปา โรงเรียนยังได้ดำเนินงาน ตามนโยบายสุขหาดีมีความสุขอย่างจริงจัง เพื่อส่งเสริมสุขอนามัยของนักเรียนและบุคลากร ด้านการจัดการเรียน โรงเรียนมีการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้เหมาะสมกับบริบทของชุมชน และศักยภาพผู้เรียน รวมถึงการออกแบบการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นทักษะสำคัญได้แก่การอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล มีการพัฒนาสื่อการสอน และดูแลรักษาอุปกรณ์ให้มีความพร้อมสำหรับใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ พร้อมทั้งส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา นักเรียนสามารถเข้าถึงแหล่งความรู้ผ่านระบบ DTV และสื่อดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนที่ 2 ความปลอดภัยในและนอกสถานศึกษา สวัสดิการและการสนับสนุนพื้นฐาน โรงเรียนบ้านกุจิกได้ดำเนินโครงการอาหารกลางวัน และโครงการอาหารเสริมนมอย่างมีคุณภาพ โดยเน้นโภชนาการที่เหมาะสม และความสะอาดตามหลักสุขาภิบาล พร้อมบริการน้ำดื่มที่สะอาดถูกสุขลักษณะ และปลอดภัยให้นักเรียนได้ดื่มตลอดทั้งวัน และมีการดำเนินการจัดสรรงบค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานก่อนเปิดภาคเรียน สวัสดิภาพและคุณภาพชีวิต โรงเรียนมีมาตรการดูแลความปลอดภัย ในการเดินทางของนักเรียน มีการจัดตั้งครูเวรประจำวันเพื่อดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด ทั้งในช่วงเวลาเช้าและเย็น โดยเน้นความปลอดภัยในการเดินทางมาโรงเรียนและการกลับบ้านของนักเรียนทุกคนอย่างรอบคอบ รวมทั้งมีการจัดทำประกันอุบัติเหตุให้นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา ความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทางโรงเรียนมีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในทุกด้าน ทั้งในด้านความปลอดภัยทางจราจร ด้านสุขภาพผู้เรียน ด้านทรัพยากรการศึกษา และด้านการป้องกันภัยคุกคาม และพฤติกรรมไม่เหมาะสมทุกรูปแบบ แผนเผชิญเหตุความปลอดภัยในและนอกสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำแผนเผชิญเหตุและจัดฝึกซ้อม รับมือภัยพิบัติต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถรับมือกับสถานการณ์เบื้องต้นได้ รวมถึงมีมาตรการเฝ้าระวังและแผนเผชิญเหตุ เพื่อควบคุมพฤติกรรมเสี่ยงเช่น บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ยาเสพติดการพนัน และอบายมุขต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา การประเมินด้านที่ 2 นโยบายและจุดเน้นด้านวิชาการ 1. โรงเรียนได้ทบทวนและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 โดยเน้นการพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนและสอดคล้องกับบริบทของชุมชน 2. โรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมและวางแผนการดำเนินงานเพื่อรองรับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และหลักสูตรการศึกษาประถมศึกษาตอนต้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 3. โรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอนภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมือง โดยเน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงปฏิบัติ Active Learning และการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ 4. โรงเรียนมีการส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์พื้นฐานอย่างหลากหลาย อาทิแนวคิด STEAM BCG โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รวมถึงการเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัล และระบบอัจฉริยะเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา และพัฒนาผู้มีความสามารถพิเศษ 5. โรงเรียนมีรูปแบบ และแนวทางการนำปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยส่งเสริมให้ครูนำเครื่องมือ AI มาประยุกต์ใช้ในการออกแบบสื่อการสอน และการประเมินผลผู้เรียน 6. โรงเรียนมีระบบการประกันคุณภาพ ภายในสถานศึกษาที่เข้มแข็ง โดยมีการกำหนดมาตรฐาน การติดตามตรวจสอบและการประเมินผลอย่างเป็นระบบ PDCA และจัดทำรายงานการประเมินตนเองเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 7. โรงเรียนมีแนวทางการสนับสนุนกิจกรรมปฏิบัติ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และทักษะอาชีพผ่านกิจกรรม 8. โรงเรียนมีมาตรการและแนวทางในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษ 9. โรงเรียนมีแนวทางและนโยบายในการลดภาระงานของครูนักเรียนและผู้ปกครองอย่างเป็นรูปธรรม และสุดท้าย โรงเรียนมีนวัตกรรม และแนวทางในการยกระดับผลการทดสอบระดับชาติหรือ RT NT และ ONET โดยเน้นการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การจัดกิจกรรมติวเข้ม และการใช้คลังข้อสอบเพื่อสร้างความคุ้นเคยให้กับนักเรียน โรงเรียนบ้านกุดจิก ขอขอบคุณคณะกรรมการการนิเทศ และติดตามทุกท่านที่มาให้กำลังใจ และให้คำแนะนำในการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 ด้วยความยินดียิ่ง